นารีรำพึง ยาดองบำรุงผู้หญิงจะช่วยกระตุ้นความต้องการของเธอได้ไหม มีอันตรายไหมครับคุณหมอ
โอ้โฮชื่อเพราะนะคะ
ให้สูตรยาดองมาด้วยสูตรนารีรำพึงค่ะ
ใช่ ๆ สูตรยาดองนี่ชื่อเยอะ มีเยอะนะน้อง น้องตั๋ง
<laughs> แต่ละชื่อนี่ว้าวมากค่ะ
นารีรำพึง เออ อะไรนะ
โดไม่รู้ล้ม
ไอ้ช้าง เออ ช้างกระทืบโรง
<laughs> ค่ะ
ร อะไร เยอะ ๆ มังกรสะบัดหาง
อ่า
อะไรเยอะ ๆ นะคะ
ค่ะ
ก็คือยากระตุ้นความรู้สึกทางเพศ
อ่า
โดยเป็นยาดองเหล้าเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เขาก็เชื่อว่ากระตุ้นได้ ถ้าไม่กินเยอะเกินนะคะ
อืม
นะคะ ก็จะมีฮอร์โมนเพศชาย มีสุรา มีแอลกอฮอล์ซึ่งขยายเส้นเลือด
ค่ะ
แต่ว่าอาจจะเกิดอันตรายได้นะคะ ถ้ากินไปกินมากลายเป็นติด ฉะนั้นการกินยาดองเหล้าเนี่ยอาจจะทำให้ติดนะคะ แล้วก็อาจจะเกิดอันตรายต่อตับได้
อ๋อ
ก็การกระตุ้นนะคะ การ โดยใช้ยาดองเหล้านี่ก็ไม่ค่อย ในสตรี ในผู้หญิงอะค่ะ เราก็ไม่ค่อยแนะนำ ไม่นิยม
อืมๆค่ะค่ะ
นะคะ ต้องระวังมะเร็งเต้านมด้วย
อา
นะคะ แอลกอฮอล์นี่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดมะเร็งเต้านมนะคะ
ค่ะ
ก็กระตุ้นได้ค่ะ เพราะแอลกอฮอล์นี่ก็เป็นอันหนึ่งที่กระตุ้นความรู้สึกทางเพศได้ ถ้าไม่กินมากเกินไป
อา
นะคะ แต่ไม่กินเลยจะดีกว่านะคะ
ค่ะ
รักคืออะไร